เอามันดังอะไรวะ ไฟติดดิเนี่ย สวัสดีครับเอาวันนี้ มารับตัวเจ้า ฮุนไดกลับครับ เราขยับเลย หมุน เอาเรานำไปนู่น เดี๋ยวให้เราขับอู้โบนิ่มเนี่ยวะไหนโดดเลยวู้ ป๊อดคือนิ่มแหละ อู้ ตอนนี้มารับตัวฮุนได110ครับกับสระแก้วครับ มาดูเหลาน้อยครับ เป็นไหม เดี๋ยวให้เราขับขึ้นเฉลย เป็นไร อะไร เราเดินไปนู่นเลยไหม <coughs> เฮ้ยนี่แหละขึ้นตรงนี้แหละ คันนี้จะเดินแรงอยู่ เดี๋ยวให้เราขับขึ้นเลยครับ นี่ อากาศร้อนมากเลยครับ อู้ ตัวเดินแรงอะวะ เราขับขึ้นสบายเลยแบบนี้ นี่ปั่นก่อน นี่เป็นไหนเป็นไหน แน่นอนบอแน่นอนบอ ปั่นฝั่งนี้ก่อน นี่ สุดจัด เลย เอา ไอ้ขับขึ้นเลยเด้อ ขับขึ้นเลย เร่งเครื่องกว่านี้อีกหน่อย คันนี้ก็เดินแรงอยู่ เรามันขับขึ้นได้อยู่ พอดีปะ อ๋อ เดี๋ยว ถอยก่อน เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> มากดที่นี่มันก็ลอยนู่นว่ะเดี๋ยวมากดนี่ เดี๋ยว กดอันนี้ดึงถอยเลย เดี๋ยวมานี่หน่อย อ๋อเดี๋ยว กดตัวนี้เอา นี่แหละ กดเลย การแล้วอีก มา ไป วางนี่ตามๆหน่อย วางวางวาง วาง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เดินมา มา เลย เลยเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย แจ๋วเลย เลย รถคันนี้จะเดินแรงอยู่แล้วครับ โอ้ ล้อ ได้เลยเลยเลย มามามา เลยเลยเลย เลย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  เลย อ้าวยกค่อยๆยกค่อยๆ เดินมาเดินมา เดินมา เดินมา ยก เดินมาเดินมา เดินมา ยกยก ยก ยก ค่อยๆค่อยๆเบาๆเบาๆเบาๆยกอีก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  เบาเบาเบา เดินมาเดินมา เดี๋ยว เดินมาเลยเดินมาเลย มาเลย เลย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  อันละ ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลย สุดจัดครับ นี่ครับ ให้โอกาส เหลาน้อย เขาทำได้ครับ อีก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  อีก หมุนเลย หมุน หุบแขนเข้าหน่อย หุบแขนเข้าหน่อย ไป ค่อยค่อยค่อย หมุนไปหมุนไป โอ้นี่คนขับอยู่นี่เองนี่ ไหนปลา โอ้ ได้มาได้มา ดูจานเหลาขึ้นเองเลยเนี่ย อีกอีกอีก อีก อีกนิดหน่อย อีก ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาเลยโอ้โอ้ โอเค สุดยอดเลยครับ หุบให้สุดเลยหุบให้สุดเลย เลย ว้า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 ยกหน่อยยกหน่อย อีก อีก ว้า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  โอเค แจ๋วเลยโอ้ขึ้นได้แบบสวยงามเลย เราก็ต้องการให้มันหนักฝั่งนี้อยู่แล้ว ดับเครื่องยัง ดับฝั่งนู้น ปิดสวิตช์เลย ต้องมาดึงดับ เฮ้ยเป็นไง แรงไหม ตัวได้แรงป่ะ เหมือนในตูดหม้อเลยเหรอ ฮะ เดินขึ้นสบายๆเลย ฮะ
ขอโทษครับตอนนี้
control นิ่มเกินบ่
ครับแตะไว้นิดนึงมันจะ
บ่
ครับ
นิ่มกว่าไอ้ตูดหม้อนะ ไปโซ่ ร้อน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  อากาศร้อนมากเลย เอาลอดเฟรมด้วยลอดเฟรมมา